ไม่มีเงินในบ้าน จำเคล็ดนี้ไว้ วางทองแดงร้อยฟ้าเหนือตู้เย็น ใส่เหรียญสตางค์เข้าไป เก็บเหรียญสตางค์ลงไปทุกครั้งที่มี จนเต็ม เก็บไว้นานๆไม่ต้องแตะ ขออวยพรให้คุณรวยเงินไหลมา เงินทองมาเทมา เงินไหลมาจากทุกทิศ รวยล้นฟ้า สมปรารถนา
ลดราคาแล้วลดราคาแล้ว ส่งตรงจากโรงงาน ราคาไม่แพงอย่างที่คิด ไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่ จำเคล็ดนี้ไว้ วางทองแดงร้อยฟ้าเหนือตู้เย็น ใส่เหรียญสตางค์เข้าไป เก็บเหรียญทุกครั้งที่มี จนเต็ม เก็บไว้นานๆไม่ต้องแตะ ขออวยพรให้คุณรวยเงินไหลมา เงินทองมาเทมา รวยล้นฟ้า สมปรารถนา เงินไหลมาจากทุกทิศ กลับบ้านมาพร้อมของดี ยังสามารถใช้ไหมหยวนนี้ ใส่ข้าวสาร วางเหรียญ5 บาท1เหรียญ ปิดทับด้วยข้าว วางในบ้านหรือที่ทำงาน วางสักพักคุณจะรู้ มี100อักษรมงคล แต่ละอักษรแตกต่างกัน มีลายเซ็นด้านล่าง มีกบทองอยู่ตรงกลาง ดูแล้วมีเสน่ห์น่าร่ำรวย รีบกลับบ้านเลย
เชื่อว่าคุณไม่ได้เลื่อนผ่านมาเจอวิดีโอนี้โดยบังเอิญ ในเมื่อคุณได้เจอแล้ว ปีนี้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามต้องมีไรโชคลาภสักหนึ่งใบ ทุกคนต่างรู้ว่าบ้านคนรวยมักจะมีไหตั้งอยู่หน้าประตู เรียกกันว่าประตูทะเล ไรโชคลาภรุ่นนี้ทำจากทองเหลืองคุณภาพดี ตัวอักษรไม่ได้หล่อจากแม่พิมพ์ แต่เป็นการแกะสลักอย่างประณีต และภายในยังมีคางคกสามขาทองคำ ข้างนอกมีปี่เซียวนั่งกอดเหรียญทองแดง ด้านล่างยังมีสัญลักษณ์ของเรา เมื่อคุณสั่งซื้อกลับไป เมื่อได้รับสินค้าสิ่งแรกที่ต้องทำคือ ใช้ข้าวที่บ้านกินประจำ ปิดคางคกสามขาไว้ก่อน ขั้นตอนที่ 2 วางเหรียญ1บาท5เหรียญ ขั้นตอนที่ 3 ใส่ข้าวเพิ่ม ขั้นตอนนี้ต้องระวัง ข้าวต้องไม่เรียบ แต่ต้องทำให้ตรงกลางนูนออกมา ขั้นตอนที่ 4สำหรับเพื่อนๆที่ดูวิดีโอ ฉันจะให้เหรียญทองแดง6เหรียญ สุดท้ายวางไว้บนข้าวก็เรียบร้อย
เก็บทรัพย์สินไม่ได้ ต้องจำให้ขึ้นใจว่าต้องทำอย่างนี้ คำกล่าวเก่าๆบอกว่าผู้ชายหาเงินมองไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ผู้หญิงเก็บเงินมองไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ถ้าคุณมักเก็บเงินไม่ได้ แนะนำให้เตรียมไหวฝูก้วน ใส่ข้าวสารลงไปในไหลกับเหรียญ8เหรียญ5บาทและเหรียญ1บาท แล้วปกคลุมด้วยข้าวสารอีกชั้น วางไว้ที่ตำแหน่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ของสำนักงานหรือบ้าน หมายถึงความโชคดีเต็มเปี่ยม เงินทองจากทุกทิศทาง
ทำไมคนรวยถึงวางไหวฝูก้วนทองเหลืองไว้ในบ้าน บนนี้มี100ตัวอักษร ฟูที่แตกต่างกัน ด้านล่างมีลายเซ็น ข้างในอยู่ตั๊กแตนทอง ในตำแหน่งสำคัญของบ้านหรือสำนักงาน ถ้าไม่วางก็สามารถนำกลับไปลอง
แม้ว่าบ้านจะยากจนเพียงใดก็ต้องวางไหวฝูก้วนทองเหลือง มาหลายปีโดยไม่เป็นที่รู้จัก แต่คนรวยวางไว้ในบ้านหรือสำนักงาน บนนี้มี100ตัวอักษร ฟู่ ที่แตกต่างกัน ด้านล่างมีลายเซ็น ข้างในอยู่คางคกทอง แล้วคุณวางที่บ้านหรือยัง
บนหลังตู้เย็นควรวางอะไร เริ่มแรกเราต้องทำความสะอาดบนหลังตู้เย็นให้เรียบร้อย จากนั้นไปซื้อไร่โชคลาภใหม่ แล้วใส่เหรียญบางส่วนลงไปในนี้ ในอนาคตเมื่อมีเงินทอนก็สามารถใส่ลงไปได้ จนกว่าจะเต็ม จากนั้นไร่โชคลาภนี้สามารถวางไว้บนหลังตู้เย็นได้ตลอด ขอให้คุณมีโชคลาภมากมายในวันข้างหน้า ร่ำรวยเงินทอง เงินทองไหลมาเทมา
ไม่ว่าจะทำธุรกิจใหญ่หรือเล็ก แนะนำให้เตรียมไข่ข้าวทองเหลือง บนพื้นผิวของไหข้าวควรแกะสลักคำว่า โชคลาภ100 คำที่ไม่ซ้ำกัน ด้านล่างมีลายเซ็นและตรงกลางมีคางคกทอง วางไว้ในตำแหน่งสำคัญของร้านค้าหรือสำนักงาน คุณรู้ไหมว่าทำไม โอ้หม้อข้าวนี้สวยมากจริงๆ
มาเลยครอบครัว 100 คำอวยพรที่แตกต่างกัน ได้แกะสลักเสร็จแล้ว นี่คือหม้อข้าวทองเหลืองขนาดใหญ่มาก มีตัวอักษรที่ฐาน ด้านในยังแกะสลักจักจี้ทองเหลือง ทองเหลืองบริสุทธิ์
เป็นที่นิยมมากๆในตอนนี้ มาดูกันนะ มีการแกะสลักคำอวยพร100 คำที่แตกต่างกัน แต่ละคำอวยพรถูกแกะสลักลึก เห็นหรือยัง มีลายเซ็นที่ฐาน ด้านในแกะสลักจักจี้ ถ้าชอบรีบคลิกลิงก์ด้านล่าง พลาดแล้วจะหมดโอกาส